สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องสู่กุศลมาพบมาพ้อกันพี่น้อง ยามแลงๆได้เมนูแปลกๆแซ่บๆมาฝากพี่ตอนน้องคือเก่าพี่น้อง <laughs> ไม่เคยกินบ่ เมนูเบาหวานพี่น้อง ปีนึงจังได้กินเที่ยนึงนะพี่น้องน้ำผึ้งเดือนห้าข้าวเหนียวน้ำผึ้งพี่น้องเคยลองบ่แต่เป็นเด็กน้อยพ่อแม่พากินพี่น้อง มาบ่ต้องเว้าหลายอย่าห่าง มาพบมาพ้อกันในเก่าแล้วพี่น้อง มาพี่น้องมาแซ่บๆลองเบิ่งด้วยนี่ บายน้ำกันพี่น้องหวานๆเพิ่มเบาหวานกันนะพี่น้อง มึงสิบ่ปากโปก่อนซะบ่ หืม โอ้ยพี่น้องมึง น้ำหวานๆด้วยๆ โอ้ใส่จริงพี่น้อง หวานเจี๊ยบพี่น้อง สุดยอด เบิ่งพี่น้องความหวานย่อยหยาดๆเลยพุ่นน่ะเบิ่ง โอ้ยเบาหวานคักหน่อย แซ่บๆหวานๆพี่น้อง สุดยอดเลย เบิ่งพี่น้องย่อยหยาดๆ ปีนึงยังได้กินเท่านึงพี่น้อง งามเดือน4เดือน5งามเผิงมันจังหวานพี่น้อง นี่แหละเพิ่นว่าน้ำผึ้งเดือน5พี่น้อง คักพี่น้องบ่แนะนำผู้เฒ่าเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ที่เป็นเบาหวานนี่ห้ามเลย โอ้ยหวานเยี่ยมพี่น้อง นี่แหละที่มาของคำว่าหวานเจี๊ยบพี่น้อง จำแตกเลยพี่น้องโอ้ย โอ้ย เบิ่งพี่น้อง พี่น้อง โอ้ยคักพี่น้อง หวานเยี่ยม พี่น้องว่าคือกินได้บ่เลี่ยนเหมือนว่า บ่เลี่ยนพี่น้องหวานแซ่บหอม อันนี้เป็นฮางมันพี่น้อง ฮางมัน อันนี้เป็นหัวน้ำหวานหัวหน่อย ต่อกัน กิน เอาข้าวพี่น้อง มันพี่น้องมันอันนี้ คักพี่น้องครับ โอ้ยพี่น้อง โอ้ ข้าวเหนียวปั้นบักใหญ่ ข้าวเดียวเบิดพี่น้อง ข้าวเหนียวเลี้ยงปั้นบักใหญ่ โอ้ พี่น้อง คัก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  หวานหวาน ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวน้ำผึ้งพี่น้อง โอ้ คัก หวานจ่วยๆ บ่แนะนำผู้เฒ่าที่เป็นเบาหวานกินนะพี่น้อง หวานคัก หวาน หวานคัก หวานคัก เอา ก็เป็นว่าแซ่บพี่น้อง ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวน้ำผึ้ง ได้หัวมิ่มมา หัวน้ำผึ้งน้ำมิ่มมา มากินให้พี่น้องเบิ่งพี่น้อง ช่วงนี้น้ำผึ้งมันสิหวาน ข้าวเหนียวเบิดแล้วพี่น้อง ต้วยเอา ต้วยเอา หวานแซ่บ เอา คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับพี่น้อง สวัสดีครับ